อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวครูจะมาทบทวนเรื่องเซตให้เนาะ เพราะว่าเราต้องสอบวันแรกใช่ไหม ก็ อย่างที่บอกไปว่า midterm เนี่ยเราจะสอบเรื่องเดียวคือเรื่องเซตใช่เปล่า มีข้อสอบปรนัยทั้งหมด สิบสี่ ข้อ แล้วก็ข้ออัตนัยอีก สอง ข้อนะครับ ปรนัยเนี่ยเป็นข้อละ หนึ่ง คะแนนเนาะ แล้วก็อัตนัยอีก ข้อละ สาม คะแนน รวมกันเป็น ยี่สิบ คะแนนนะครับ ใช่แล้ว โอเค เดี๋ยวครูจะเอาคลิปนี้ไปอัปโหลดใน YouTube ซึ่งนักเรียนสามารถเร่งหรือลดความเร็วก็ได้ ดังนั้นครูจะพูด <laughs> ในตามเวอร์ชันของครูที่แบบ อาจจะเป็นคนพูดเร็วอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็จะมีบางจังหวะให้นักเรียนคิด ใช่ นักเรียนก็ควรจะ กดหยุดก่อนเพื่อคิด ใช่เปล่า แล้วดังนั้นก็ค่อยมาดูเฉลยคำตอบอะไรแบบเนี้ยเป็นต้น อ่ะ แล้วถ้า แล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดที่นักเรียนพบเนาะ ก็สามารถแจ้งครูได้เลย แจ้งครูได้เลย โอเคนะ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนเลยละกัน โอเค ก็เซตเนาะ เซตอะจริงๆก็ไม่ได้มีความหมายหรอก ก็คือนั่นแหละ อย่างที่เขาบอกคือเป็นคำนิยาม แต่ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย เราจะพูดถึงกลุ่ม กลุ่มของอะไรก็ได้ครับ แต่ แต่มีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง ต้องบอกได้อย่างแน่นอนว่า ถ้าพูดถึงกลุ่มกลุ่มนั้นแล้วอะ มีอะไรที่อยู่ในกลุ่มบ้าง และไม่อยู่ในกลุ่มบ้าง ต้องบอกได้อย่างแน่นอนชัดเจนทุกคนเห็นพ้องต้องกันนะฮะ เช่น อ่า อ่า เช่น เซตของชื่อวันในสัปดาห์ พูดแบบนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่า มีตั้งแต่จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ อย่างเงี้ยครับ อ่า หรือ อ่า ความเป็นคณิตศาสตร์มากขึ้นเนาะ เช่นเซตของคำตอบ เซตของคำตอบอะไร เซตของคำตอบของสมการ x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์ นักเรียนก็สามารถหาค่า x ได้โดยการ อะไร อ่า ค่อยๆนะ ก็จะได้ x กำลังสองเท่ากับสี่ อยากรู้ว่า x เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ทำไมครับ ก็ใส่ square root ให้มัน ได้อะไร x เท่ากับบวกลบสอง อืม ดังนั้นเราสามารถรู้ได้แล้วว่า คำตอบหรือสิ่งที่อยู่ในกลุ่มตรงเนี้ย กลุ่มไม่ถึงตรงนี้เนาะ เออ สิ่งที่อยู่อ่ะก็จะมีบวกลบสอง ก็คือมีสองตัว มีบวกสอง กับลบสอง นอกนั้นอ่ะคือสิ่งที่ไม่อยู่ แบบเนี้ยเราจะถือว่ามันเป็นเซต โอเคนะ โอเค เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน เดี๋ยวครูจะให้พวกเรามาพิจารณาแผนภาพ อ่า แต่ลืมบอกไป เราจะเรียกสิ่งที่อยู่ในเซตว่าสมาชิก สมาชิกนะครับ โอเคนะ อย่างที่บอกนะ สมาชิกนะต้องเป็นสิ่งที่บอกได้อย่างแน่นอนว่าอยู่หรือไม่อยู่ โอเค สมมุติว่าครูแทน ครูแทน อันเนี้ยเป็นเซต A นักเรียนครับ ครูแทนวงกลมเนี่ยเป็นเซต A นะ เราจะเห็นว่ามีสิ่งที่อยู่ในวงกลมกับสิ่งที่อยู่นอกวงกลม นักเรียนช่วยกันตอบครูครับว่าเซต A เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว อ่า ค่อยๆคิด มีสี่ตัวนั่นเอง สี่ตัวมีอะไรบ้าง ไหนเราบอกครู ตัวแรกก็เป็น A ตัวที่สองเป็น โอ้ย ขอโทษนะครับ B ตัวที่สามเป็น C ตัวที่สี่เป็น D น่าจะมีคนถาม อ้าว แล้วสามตัวนี้ไม่ใช่เหรอครับ ก็เป็น A B C เหมือนกัน นักเรียนครับ เวลาเราจะดูว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย มันต้องมีหน้าตาที่เหมือนกัน อันเนี้ย A นี้กับ A เนี่ยเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน ทำไมครูถึงยกตัวอย่างนี้เข้ามารู้เปล่า เพราะนักเรียนชอบสับสน เช่น หนึ่ง กับเซตของ หนึ่ง อะไรเงี้ย แบบเนี้ยคือคนละตัว แบบเนี้ยคือคนละตัวนะครับนักเรียน ดังนั้นสิ่งที่อยู่ในเซตก็คือแค่นี้นั่นเอง ก็มีที่เป็นสี่เหลี่ยม A B C D ใช่เปล่า เออ ส่วนพวกนั้นคือไม่ใช่ ก็คือมีสี่ตัวนั่นเอง พิจารณาให้ดีนะ อันเนี้ยไม่เป็นสมาชิก ข้างในเนี่ยเป็น โอเคนะครับ เราจะแทน เราจะเรียกที่อยู่ข้างในเนี่ยว่าสมาชิกนะ โอเค บอกเลยว่านิยามมันเนี่ยไม่ออกหรอก แต่นักเรียนต้องรู้ ง่ายๆ ถ้ามีคนถามเซตคืออะไรบอกเลย ไม่มีความหมาย เออ ไม่มีความหมายฮะ ครูไปต่อนะ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ครูถ้าจำไม่ผิด ดูแบบๆน่าจะออกข้อสอบประมาณ สองถึงสาม ข้อนะครับ การเขียนเซตเรามีอยู่หลายแบบมากมาย แต่ว่าในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เนี่ย เราจะเรียนการเขียนเซตอยู่สองแบบด้วยกัน แบบแรกมาคือแบบแจกแจงสมาชิก อืม ครูขออ่านเงื่อนไขฟังก่อน ง่ายง่ายมากๆเลยเรียน เราจะเขียนสมาชิกทุกตัวของเซตเนี่ยลงในวงเล็บปีกา วงเล็บปีกานะ แล้วก็ใช้เครื่องหมายจุลภาคเนี่ยคั่นระหว่างสมาชิกแต่ละตัว สมชคือสมาชิกนะครับ สมาชิกนะ อ่า แต่ละตัว เช่น เช่นอะไร A เป็นเซตของจำนวนเต็มลบที่มากกว่า ห้า ได้แก่อะไรครับ ก็ได้แก่ ได้แก่ นี่เราต้องเขียนปีกาก่อนใช่เปล่า เขียนปีกาก่อนใช่เปล่า แล้วตั้งแต่มากกว่า มากกว่า มากกว่า ห้าคืออะไร มากกว่า เต็มลบที่มากกว่า ห้าคืออะไร A เป็นเซตของจำนวนลบที่มากกว่า ที่มากกว่า ห้าคืออะไรครับ หืม ที่มากกว่า ห้า ครูว่าครูเขียนโจทย์ผิด แป๊บนึงนะ ครูขอเปลี่ยนเป็น ลบห้า คืออะไร ก็มีลบสี่ ลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง มีอีกไหม ไม่มีแล้ว เพราะจำนวนเต็มลบมากสุดที่ลบหนึ่ง อ่า เราก็จะได้อยู่ สี่ ตัว นักเรียนสังเกตครับนี่ เรามีชื่อเซต ชื่อเซตเนี่ย เรามักจะแทนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมีวงเล็บปีกา แล้วก็สมาชิกแต่ละตัว แต่ละตัว แต่ละตัวคั่นด้วยอะไร จุลภาค ซึ่งข้อนี้ก็มีสมาชิกทั้งหมด สี่ ตัวนั่นเอง โอเคนะ อันนี้คือกรณีที่สมาชิกน้อยๆ แต่กรณีที่เซตเนี่ยมีสมมีสมาชิกจำนวนมากๆเนี่ย เราจะใช้จุดสามจุดครับ แบบนี้นักเรียน นักเรียนน่าจะ คุ้นเคยมาแล้วแหละ เช่น B เป็นเซตของจำนวนเต็มบวกที่มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย โห เยอะเลย แล้วก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม จุดจุดจุด เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย ก็ได้ โอเคเปล่า นี่ เคสแรกคือเราจะเห็นว่าจุดๆๆเนี่ย อยู่ อยู่กลางๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่กลางๆ อยู่กลางๆ เนาะ อืม หรือแต่ถ้าอันที่สองนะ C เป็นจำนวนเต็มบวก เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม จุดจุดจุด นี่ สังเกตครับว่าจุดจุดๆของครูเนี่ย อยู่ต่างกันนะ อยู่ต่างกัน ถ้าจำนวนเต็มบวกที่มีมากมายไม่สิ้นสุดเนี่ย เราจะอยู่ตรงสุดท้าย ถูกเปล่า เราหาตัวสุดท้ายไม่ได้ เราก็จะอยู่ตัวสุดท้าย แต่ถ้าเรามี เรารู้ตัวสุดท้ายแต่ว่าแค่มันเยอะอะ เราก็จะเขียนจุดๆๆเนี่ยอยู่ตรงกลางนั่นเอง ยากเปล่า ไม่มีอะไรยากเลย ถูกไหม แต่ <laughs> โปรดเขียนให้เป็น เขียนเป็นแล้วต้องนับจำนวนสมาชิกให้เป็นนะ อืม ไปกันต่อ หมายเหตุ <coughs> โอ้ย หมายเหตุแรงๆไว้ตรงนี้ การเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกเนี่ย ต้องเขียนสมาชิกแต่ละตัวเพียง เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เช่น เช่น E เป็นเซต E เนี่ย เป็นเลขโดดที่ปรากฏในจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลขโดดคืออะไร ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย คือเลขโดดใช่เปล่า อ่ะ มา ให้โดดมีอะไรบ้าง เลข หนึ่ง สอง เนี่ย เราจะเขียนแค่นี้นักเรียน เราจะไม่เขียนซ้ำว่าเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง ไม่เขียนอย่างนี้ ไม่เขียน เพราะว่า สมาชิกซ้ำกัน เขียนเป็นแค่ หนึ่ง ตัว ซ้ำกันเท่ากับ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็การสลับที่ของอันเนี้ยก็ มีความหมายเท่าเดิม เนี่ย สองสิ่งเนี้ย เหมือนกัน โอเคเปล่า อืม นักเรียนครับ ครูเน้นย้ำไม่ดีนะ <laughs> ว่า หน้านี้สำคัญมากๆ อาจจะดูง่ายใช่เปล่า แต่ว่า ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆคิดครูบอกเลย ค่อยๆคิดนะ เออ เข้าใจไหมเนี่ย บอกไงดี ค่อยๆคิดละกัน นี่เราจะเห็นว่าถ้ามีอันเนี้ยเราสามารถปรับเป็นนี้ได้ หรือถ้าเรามีอันเนี้ย ดูนะสมมติครูปิด ครูปิด เนี่ย ตอนแรกครูปิดเนี่ย นักเรียนเห็นแค่ตรงเนี้ย นักเรียนก็สามารถเขียนตรงเนี้ยได้ถูกเปล่า เออ เนี่ยแหละข้อสอบมันก็เล่นแค่นี้นั่นเอง ใช่ ไปกันต่อ มาสิ่งต่อไป การเขียนเซตแบบที่สองคือบอกเงื่อนไขของสมาชิกครับ การเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ย เราจะใช้ตัวแปรแทนสมาชิก มีตัวแปรของเรานะ ตัวแปรแทนสมาชิก แล้วบรรยายสมบัติหรือเงื่อนไข เช่น ไม่เสียเวลาเลยนะ F อันนี้อ่านว่าอะไร นี่อ่านว่าอะไร นี่ต้องอ่านว่า นี่ต้องอ่านว่า F อ่านว่าอะไร เป็นเซต ขอโทษ เป็นเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิก x โดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนนับ ที่มีหลักเดียว อือฮึ นี่สังเกต F คือตรงไหน F คือตรงนี้ เป็นเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิก x คือพวกนี้เนาะ โดยที่ x เป็นจำนวนนับที่มีหลักเดียว x เป็นจำนวนที่มีหลักเดียว แสดงว่าโดยที่คือตรงไหน คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แสดงว่าเครื่องหมายอันเนี้ยอ่านว่าโดยที่ อ๋อ โอเคเปล่า ใช้เครื่องหมายนี้นะ ใช้เครื่องหมายนี้นะ อืม มีใครไม่เข้าใจไหม สำคัญมากๆในชีวิตที่สุดในโลก อ่า นักเรียนครับ ครูมีจะบอกอันหนึ่งก็คือสมมุติว่าในระดับชั้นเนี้ย ถ้ามันไม่ได้กำหนดมาว่า กล่าวถึงสิ่งใดอย่างเงี้ย แปลว่ากล่าวถึงจำนวนจริง แปลว่าให้ ให้แปลว่ากล่าวถึงจำนวนจริง โอเคนะ เช่น ครูบอกว่า x เท่ากับ m กำลังสองเงี้ย แปลว่าอะไร m เป็นอะไรก็ได้นะ m อยู่ในจำนวนจริงนะ โอเคไหม เออ จำนวนจริงคืออะไร ทศนิยมก็เป็นจำนวนจริง เศษส่วนเนี่ย จำนวนเต็มทุกอย่างเนี่ยเป็นจำนวนจริงหมดเลย ไปดูมาให้ดี เราเรียนเรื่องจำนวนจริงในคณิตเพิ่มอยู่ใช่เปล่า เออ อืม มีอะไรต้องสอนอีก อันนี้แล้วกัน ต่อไปคำว่าเป็นสมาชิกเนี่ย คำว่าเป็นสมาชิกของหรืออยู่ในเนี่ย เราจะแทนด้วยสัญลักษณ์ตรงนี้ แต่ถ้าไม่เป็นก็แทนอย่างนี้เนาะ ขีดไป เช่น G คือเซตของ สอง กับ หนึ่ง สอง เราก็จะเห็นว่า สอง เนี่ยเป็นสมาชิกของ G หนึ่งส่วนสอง เป็นสมาชิกของ G หนึ่งส่วนห้า ไม่เป็นสมาชิกของ G แทนด้วย อย่างนี้ เออ เข้าใจเปล่า เข้าใจนะ หรือลบสองอย่างเงี้ย หรือแม้แต่อันเนี้ยก็ไม่เป็น โอเคไหม ครูบอกแล้วนะว่า อย่างนี้กับอย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน นักเรียนย้ำรอบที่ล้านแปดนะว่าพิจารณาสมาชิกให้ดี เพราะว่าในข้อสอบเนี่ยยิ่งกว่านี้ นี่มันจะให้อย่างนี้เลย นี่ ให้เธอสับสน อะไร อะไรอย่างเงี้ย เออ นักเรียนก็จะสับสนมึนงงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ว่าไป หน้านี้ทุกคนเคลียร์นะครับ เขาบอกเลยนะสองหน้าเนี้ย <coughs> เท่าที่คุณดูคร่าวๆเนี่ย ข้อสอบน่าจะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ข้ออะ เออ ที่ต้องใช้ความรู้เรื่องเนี้ย เช่น นักเรียนต้องมองให้ออก หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ปึ้ง ปึ้ง เราจะเขียนเป็นอะไรดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เข้าใจเปล่า สอง สี่ หก แปด สิบ เนี่ย เราจะเขียนอะไรดีเนาะ เออ ไปดูให้ดี เดี๋ยวดูในข้อสอบที่ครูทดลองสอบพวกแกไปก็ได้ อ่า โอเค อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนี้กัน เขาให้ A นะ มีสมาชิกเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง จงพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือเท็จ เขาบอกแล้วว่าเวลาดูสมาชิกง่ายๆนักเรียนอ่ะ ให้ตัดปีกกาอันแรกและสุดท้ายออกก่อน เพราะปีกกาหน้าสุดท้ายไม่เกี่ยวใช่ป่ะ มันเป็นแค่สัญลักษณ์ที่บอกว่าข้างในทั้งหมดเนี่ยคือสมาชิก ตัดออกนะ เหลืออะไรบ้าง เหลือตรงนี้ ตรงนี้ และตัวนี้ ดังนั้นสมาชิกของเนี่ยมีกี่ตัว มีสามตัว มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง มีแค่นั้น หน้าตาต้องเป็นเท่านี้เท่านั้น แสดงว่าข้อหนึ่งเป็นไหม เป็น อันนี้เป็นเปล่า ไม่เป็น หนึ่ง สอง ไม่เป็น จริง อย่างเงี้ย เข้าใจไหม เออ ต่อไปจงหาจำนวนสมาชิกของเซตต่อไปนี้ เซตว่าง เซตว่าง มีกี่ตัว เซตว่างมีกี่ตัว ให้ให้เลือกหนึ่งหรือศูนย์ ตอบ ศูนย์ ศูนย์ตัว โอเคไหม ก็มันไม่มีสมาชิกอะเซตว่างอะมันไม่ใช่แบบนี้ใช่เปล่า ถ้าแบบนี้มีสมาชิกเป็นอะไร มีสมาชิกหนึ่งตัว โอเคไหม ถ้าแบบนี้มีสมาชิกเป็นอะไร ก็หนึ่งตัว อืม ไปดูให้ดีนะจ๊ะ ไปดูให้ดีนะจ๊ะ อ่ะ ส่วนตัว ต่อไป x โดยที่ x เป็นพยัญชนะภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ตัว สี่สิบสี่ ตัว x โดยที่ x เป็นจำนวนคี่บวกที่มีสองหลักมีกี่ตัว มีกี่ตัว ติ๊กตอก ติ๊กตอก เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสาม เนี่ย สิบห้า ตึงตึงตึง ถึงอะไร เก้าสิบเก้า มีทั้งหมด สี่สิบห้า ตัว เออ ลองไปคิดอะไรแบบเนี้ย ดู ออกแล้ว สี่ ข้อ โห จาก สิบสี่ ข้ออ่ะ คิดดู แกฝึกเขียนเว้ย หมายถึงว่าฝึกเขียนเนี่ย เช่นแบบ เห็นแบบนี้แล้วไปฝึกเขียนว่าต้องมีอะไรบ้าง หรือเห็นแบบแจกแจงมาแล้วไปฝึกเขียนแบบเงื่อนไขว่าต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำในแบบฝึกหัดเนี้ย ครูคิดว่ามันก็น่าจะพอนะครับ ใช่ แต่อย่าลืม เพราะว่าครูขอทวนอีกอันนิดนึง เช่นแบบเครื่องหมายต่างๆ อย่างเงี้ย อันนี้คืออะไร น้อยกว่า อันนี้คืออะไร น้อยกว่าเท่ากับ น้อยกว่า หรือเท่ากับ อันนี้มากกว่าใช่ไหม อันนี้มากกว่าหรือเท่ากับ ดังนั้นเนี่ย สมมุติว่าเวลาเราพูดว่า x มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ด แปลว่าอะไร ต้องเป็น เจ็ด แปด เก้า ตึงตึงตึง จุดจุดจุด ถูกไหม เออ แต่ถ้าเขาบอกว่า x มากกว่าเจ็ดเนี่ย แปลว่าอะไร x ต้องเท่ากับ แปด เก้า สิบ จุดจุดจุด อย่างเงี้ย สังเกต จำให้ดี โอเคไหม ดูให้ดี ดูความต่างเครื่องหมายให้ดีนะครับ อืม ไปกันต่อ ต่อไปประเภทของเซต ประเภทของเซตอะมีสามแบบ ข้อนี้นะ ไม่ใช่ <laughs> หัวข้อนี้นะ ออกทั้งหมด หนึ่ง สอง อืม ไม่ใช่ดิ ออกหนึ่งข้อถ้วนที่ง่ายมากๆ ออกหนึ่งข้อถ้วนที่ง่ายมากๆ เซตจำกัดคืออะไร จำไม่ดีนะ ทุกหลายคนชอบลืม คือเซตที่นับจำนวนสมาชิกได้ กูถาม พวกเรานับสมาชิกได้แต่ศูนย์ หนึ่ง สอง เนี่ย เรานับได้หมดไง เรานับได้หมดไง ถ้าเป็นจำนวนตั้งแต่ศูนย์อะ ศูนย์ก็คือมีศูนย์ตัว แปลว่าเรายังนับได้ถูกเปล่า ดังนั้นก็คือจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เนี่ย ถือว่าเป็นเซตจำกัด ถ้าเรานับได้ว่าเป็นเท่านี้นะ เออ เช่นอะไร เช่นอะไร หนึ่ง สอง สาม อันนี้จำกัดไหม จำกัด มีเยอะแต่เป็นจำกัด หรือ x โดยที่ x เป็นจังหวัดในประเทศไทย ประเทศไทย ก็เป็นจำกัด หรือ อันเนี้ยเป็นอะไร เซตว่าง ก็เป็นเซตจำกัด เพราะมีสมาชิกกี่ตัว ศูนย์ตัว เนี่ย ถ้าเขาเล่นเขาเล่นกับอะไร ก็ต้องเล่นกับตัวนี้สิ จะไปเล่นทำไมกับพวกกระพอใช่ไหม เออ มา มีแค่นี้นะ กูจะพูดเร็วๆแค่นี้ผ่านไป ต่อไปเซตว่างก็คือเซตที่ไม่มีสมาชิก ก็คือมีศูนย์ตัว ไม่มีก็คือเนี่ย เออ พวกเนี้ยไม่มีก็คือมีศูนย์ตัว เราจะแทนสัญลักษณ์ของเซตว่างด้วยกับเป็นสองตัวนี้ ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้ ปีกกา วงเล็บปีกกากับเซตว่างแบบเนี้ย โอเค เช่น x โดยที่ อันนี้อ่านว่าอะไร a เท่ากับเซตของ x โดยที่ x อยู่ในจำนวนจริง และ x บวกหนึ่งเท่ากับ x เปลี่ยนแปลงได้ไหม x บวกหนึ่งจะเท่ากับ x ได้ไหม ไม่ได้ x ลบ x เท่ากับลบหนึ่ง ศูนย์เท่ากับลบหนึ่งจริงไหม ไม่จริงดังนั้น x เท่ากับเซตว่างเนี่ย เออ เข้าใจนะ โอเค งั้นอันสุดท้ายคือเซตอนันต์คือเซตอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เซตว่างกับเซตจำกัด ก็คือเซตที่มีมากมายแบบนับไม่ได้คือเซตอนันต์นั่นเอง โอ้ย ง่ายมากอย่าพลาดนะข้อเดียววันนั้นทำข้อสอบมาเห็นพลาดกันอยู่เลยอ่ะ อืม ต้องทำไงอ่ะ เอ่อ อย่างที่ครูเคยบอก อ่ะ อ่าไม่เอา หนึ่ง สอง สาม อันเนี้ยเป็นเซตอะไร จำกัด ถูกปะ มีสมาชิกกี่ตัว หนึ่งตัวคือตัวนี้ เพราะเราตัดตัวนี้ออกใช่เปล่า ตัดปีกกาหน้ากับหลังออก เหลือปีกกาของตัวนี้เป็นหนึ่งตัว หรือ หรืออะไรดี หรือเนี่ย เป็นอะไร ก็เป็นจำกัด เราจะตัดนี่ออก ปึ้ง ปึ้ง เรานับตัวไหน นับตัวนี้เป็นหนึ่งตัว โอเคนะ ดูให้ดี พูดได้แค่นี้ นี่ หรือถ้าคุณบอกว่า x เนี่ยอยู่ในจำนวน เอ่อ เต็มบวกนะ โดยที่ x เนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบ เธอคิดว่าเป็นเซตอะไร จำกัดหรืออนันต์ หรือเซตว่าง ก็เป็นเซต จำกัดถูกไหม เพราะอะไร มันมาสิ้นสุดที่ไหน ที่เลขหนึ่ง เขาให้แค่จำนวนเต็มบวก นี่ อย่าสับสน อย่าสับสน มันง่ายแค่นี้นี่แหละ โอเค ไปกันต่อ ต่อไปคือเอกภพสัมพัทธ์ เอกภพสัมพัทธ์เนี่ย ก็คือการเขียนเซตที่ต้องกำหนดเซตที่อะไรนะ เป็นขอบเขตใช่ไหมที่เราจะพิจารณาเนี่ย เราจะเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์ ซึ่งเราจะแทนด้วยตัวนี้ก็คือ ตัวนี้นะ คุณจะเรียกว่า relative universe relative universe ใช่ โอเค ก็คือเมื่อกล่าวถึงสมาชิกของเซตเนี่ย จะไม่กล่าวถึงสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากในเอกภพสัมพัทธ์ โอเคเปล่า เราจะดูแค่ว่าเขาให้อะไรมาเท่านั้นเลย ไม่ไปคิดต่อเองนะ เช่น U ก็คือเอกภพสัมพัทธ์เนี่ย คือ R คืออะไร เซตของจำนวนจริง A เป็น x โดยที่ x กำลังสองเท่ากับสี่ B x โดยที่ x กำลังสอง เอาเป็น x กำลังสามดีกว่า x กำลังสามเท่ากับลบหนึ่ง อืม ครูถามว่า A เนี่ย มีสมาชิกเป็นอะไรบ้าง A ก็ได้ลบสองกับสอง เวลาเขียนสมาชิกต้องเขียนปีกกาด้วยนะ ต้องมีปีกกาอย่างนี้ด้วยนะ และ B ล่ะ มีสมาชิกเป็นอะไร เป็นอะไร ลบหนึ่งตัวเดียว ถูกเปล่า เออ แต่ ถ้า U เป็นโจทย์เดิมนะ เป็นเซตของจำนวนเต็มบวกล่ะ เป็นโจทย์เดิมนะ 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 แต่ครูเปลี่ยน U ตัวนี้นะ A จะเหลืออะไร A ก็เหลือสอง B เป็นอะไร B ก็เป็นเซตว่าง เขียนนี้ดีกว่า อ่า เป็นเซตว่าง โอเคไหม หรือถ้า U เป็น I ลบ A ก็เป็นอะไรครับ เป็นลบสอง และ B เป็นอะไร B เป็นลบหนึ่ง นี่ เห็นไหมแค่ข้อเนี้ย มาถามได้เป็นสิบล้านอย่างนักเรียน โอเค ดังนั้นอย่าลืม อย่าลืม มา เดี๋ยวครูทบทวนสัญลักษณ์ต่างๆให้ละกัน สัญลักษณ์ที่นักเรียนควรทราบ คือจำนวนนับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ไม่มีสิ้นสุด Z คือจำนวนอะไร จำนวนเต็ม เริ่มตั้งแต่ลบหนึ่ง ลบสอง ไม่เอาไหม เริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่จุดจุดจุดลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เข้าใจไหมจำนวนเต็มนะ คือแบบนี้นะ ทศนิยมไม่ใช่นะ โอเควะ ส่วน R คืออะไร จำนวนจริง พวกเศษส่วนทศนิยมทุกตัวเนี่ยใช่หมด โอเคป่ะ ยกเว้นพวกพายพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ค่าประมาณเนี่ยไม่ใช่ หรือ i คือก็คือจำนวนเต็มเหมือนกัน i ก็คือจำนวนเต็ม ซึ่งเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นยังว่าจะมีกี่ประเภท มีลบ มีศูนย์ มีบวก ดังนั้นก็จะมี i บวก i ศูนย์ i ลบ เข้าใจนะ หนึ่งจุดห้า เนี่ย เป็นจำนวนเต็มไหม ไม่เป็น ลบ หนึ่งจุดสอง เนี่ยเป็นเปล่า ลบเศษหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองเนี่ยเป็นไหม ไม่เป็น โอเคนะ ไม่เป็นนะ ไม่เป็นเด้อ ไม่เป็นเด้อ ประมาณนี้ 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 ใครไม่เข้าใจถามไม่ดี ครูแนะนำให้จำ อ่า บอกเลยแล้วกัน จำ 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 แล้วก็อย่างที่บอกไปคือถ้าเขาไม่ระบุมาว่า U เอกภพเป็นอะไรอ่ะ เราจะถือว่าเป็น R นะ ก็คือจำนวนจริง เป็นจำนวนจริง แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรยากเลย เห็นไหม โอเค ต่อไป ไปเรื่องต่อไปแล้วกัน เป็นเซตที่เท่ากัน เซตที่เท่ากันเนี่ย ทุกคนน่าจะจำได้ก็คือ ถ้า A เท่ากับ B เนี่ย A เท่ากับ B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ A เนี่ยเป็นสมาชิกของ B และสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A ก็คือแสดงว่าเซต A กับเซต B อ่ะต้องมีหน้าตาสมาชิกที่เหมือนกันทุกตัว ทุกตัว เน้นย้ำว่าทุกตัวนะ เซตที่เท่ากันนะ เช่น เช่น A เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม B เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง อันเนี้ย A เท่ากับ B ถูกป่ะ เพราะว่าอะไรครูเคยบอกแล้วว่าการสลับที่ของสองเซตของเซตเนี่ยไม่มีความหมายของสมาชิกเนี่ยไม่มีความมีความหมายเท่าเดิมบอกคือว่ามีความหมายเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยเห็นป่ะสมาชิกมีศูนย์เหมือนกัน มีหนึ่งเหมือนกัน มีสองเหมือนกัน แล้วก็มีสามเหมือนกันนี่นั่นคือจะเป็น A เท่ากับ B แล้วถ้า A ไม่เท่ากับ B ล่ะ A ไม่เท่ากับ B ไม่เท่ากับ B ก็คือมีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งตัว ของเซต A ที่ไม่ใช่สมาชิกของของใคร ของเซต B หรือเหมือนเดิมก็คือสมาชิกของเซต B เนี่ยอาจจะอย่างน้อยหนึ่งตัวไม่ใช่ของเออใช่ไม่ใช่ของเซต A โอเคเปล่าแค่หน้าต่างต่างกันสมาชิกต่างกันก็ไม่ใช่ละเนี่ยเหมือนกันเปล่าไม่เหมือนเพราะอะไร A มีสามแต่ B ไม่มีสามดังนั้น A ไม่เท่ากับ B โอเคประมาณนี้แหละไม่มีอะไรยากครับอันนี้ครูถ้าจะไม่ผิดเหมือนไม่เน้นนะไม่เน้นนะอืมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวครูมาอัพให้ต่อเกี่ยวกับการคำนวณต่อไปฟังนะไปเรียนไอ้ตรงเนี้ยจนถึงตรงเนี้ยให้มันรู้เรื่องก่อนโอเคเปล่าแล้วเดี๋ยวจะได้ตะลุยโจทย์ต่อได้